กะสบายดีทุกคนยินดีต่อรับข้าสู่สองอามืออาคาเนาะเมื่อนี้อมือสิพาทุกคนมามาฮุดเข้าวเบิ่งงนอกสิเป็นย่วใดกับไปฮับซมไปติดบตมน้กาก่อนเด้อวาเป็นยน่วใดเนาะไปกันเลยทุกคนอมือ,อยังบ่เคยฮุกข้าวักเถื่อทุกคนฮาก็มือมือแรกข้องชีวิตขององอมือเนาะว่าเป็นย่อใดกับไปไไกับไปฮับโมน้กาก่อนนะทุกคนฮ อันให้ของสอนเนาะสอน อุปกรณ์กองบุมีย่างไรหนุกทุกคนติดน้อยเนาะเป็นกระติดน้อยบอกว่าไขก่กบะพูกเนาะทุกคนนี่ไปเลยเขาทำหุ่อยู่ได้ประมาณชักเปล่าเลยได้สองเปล่าทุกคนตอนนี้กะมึงฮะกูมาหดเมื่อกี้มึงไปตับน้ำเนาะม,มาเมืนน่อนี้บุ้ย สบายดีก่นนี่ก็แม่น้องเซาของสอนเนาะืมแล้วก็อีกคนนึงก็เก็บข้าอันโตเขาเจ้าฮุดปลาแล้วผูนึงเก็บน้องทุกคนเอากระเป๋าเก็บๆๆเนาะสบายเนาะเาเนาะเบิ่งือหยังือหยังือไสเนาะทุกคน พวนี้มันซื้อไซนเนาะเป็นบริการเก็บข้าวนี่นะตัวนี่มันผูันหุกข้าวนอนแล้วก็พวกนี้มันเก็บหนระยะต้งท่าน่คนกับมวนี่ทุกคนอ่อยู่เป็นแถวคนนะ่ะ แม่นเผากําหมู่เนาะเขาเจ้าฮุดจานี้เนาะเออถามได้อันเผาอันพันมาบ่เคยเกี่ยวข้าบ่บ่อันคือเจ้าเข้านาเขาให้บ่เกี่ยวเด้เขาหบ่เกี่ยวแม่นบ่เาบ่เกี่ยวอือว่าตงบ่เกี่ยวเลยเขาหน่ะแม่นบ่ฮะลุงสมัยดีก้อง ทำไมเลือโอมวนบ่ออะไรคนฮุกเข้านะนะมวนบ่อมวนบ่อคือบ่อตู้มาเนี่ยเอาตู้ฟันเพชรมาโอ้เอาละเอาเอาเราให้มาพอนาะ ตอนแรกเนาะทุกคนเฮากินเหาไเนาะตอนนี้เฮายังบ่ไดออมาทีครับตอนแรกอะไรกินเย่นเรอตอนนี้โอเคอราอพ่โอคโราวนเาให้เดอเขาพูดอันพูดเข้าข่าไว้แล้วทุกคนบเครื้อมือเนาะมือจับแต่ละอันแต่ละอันเนาะเขาพ๊บ ตอนนี้ก็ด้ได้กัะเป๋าสองเปาไปแม่นอยู uh ่นี่เออสองเปาไปแล้วกับบุซียากเนาะทุกคนเขาเขาลืมเขาตามเคยเขาบุุบุิยากเนาะ สอมาหลายคนนี่เอาให้งามหรือวปล่าเนี son, ่ยไหนก็แพงครึ่งนึงก็แพงคนนึงเอาครึ่งนึ่งลูกประมาณสอคนเนาะข้าเจ้ามาเห็นงามเนาะลูกลักกาครึ่งนึงโบแมนแมงเนี่ยไหนครึ่งนึงโบแมนครึ่งนึงก็จะมาชอบแห้งเลยครึ่งนึงมาบชอบแห้งนานฮ้อเอาแห้งกันทีเข้าเจ้าเอาแห้งกันนะทุกคน ไว้สุดเลย anni บังเห็นสองมือเลยช่อช่อช่ๆช่อรู้แรงแรงมาจะสรุปให้เบิ่งว่าเขาุดเข้ามือนี่ได้จักเป่าเนาะมือนี่จะน่าจะบบเลวตีสอนมือนี่โบเลวตินะให้ยังกว้างทุกคน น่าจะบมแล้วแล้มื้อนี้นะข้าวเหนียวหรือข้าวเ,าเจ้านี่นะข้าวเหนียวาาใช่ปัดอากาศหวัหวหอนโคตรหอนเลยโคตรโคตร เอาเห็นงานมื้อนี่ไปให้ผู้นี่มื้อื่นไปให้ผู้นั่นเนาะทุกคนจะเอาเห็ดแนวนี้เนาะสงไรมันเผากระมูอมันเห็ดอย่างนี้เนาะจีว่าไปมันไปกับแม่นควันสมคขีเขาสุ้เกินกำหนวดเราทุกคนหิ้งห้างมันหรอกนี่ไปไปเห็ดนี้่บรายทุกคนอันนี้ได้น่าจีวะโย่จะบรายบเป็นนี่เอา มีเวลิมมีเวลิมมีเวลิมไทยทุกคนแล้วอาคามาหุดเข้าเราถึงเอาเมียกระมูตรงหุดเข้าเป็นเนีะทุกคนดูกระลังเฮียนเนีะทุกคน มันเจ so like no ้าก็มูไปเอาขวากาดตรงเฮี่ยเกิยวเข้านี่อาคามันก่ยวเอานะเอาก่ยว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 ที่แต่หดนั่นเลยอามณคือต้องใช้หัวอีกอาเพียงอามใช้มือเมย์ประคุณไวไวมอมยบระไวไวรถ

อทุนนี้ก็คือแม่นผู้บริการเก็บเข้าตัวที่งานหุดใส่กระติดน้อยนี่เนาะเอามาไพ่เมี่ยงทจัดการพอรอพอเป็นคนในพื้นที่เลย มเก็บทีนึงอันเปาใหญ่ตัวนี้เปานึ่งนงาะเพราะว่าอันคุณหุดเข้ากับลายคนเดยิผักพริส้เมเนาะทุกคนมะนมเขือนี่มะเขือสมมะเขือเนาะหุดเข้าไปจ็บมือนี่ บเจ็บบ่เจ็บเจ็บเลยบังมือเจ็บใส่งมือ bay bạn yu anh tuk nói anh tuk hai hà nội tay mơ Tây mơ ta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 y mơ sao mơ tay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  บางคนเขาก็ใส่ถุงมือเนาะแต่ว่าบางคนบ่ใส่เขาลืมเคยแล้วเขา b u เจ็บมือหรอก อนนี้ก็เอ,อามือก็กลับมาพักพอนมาสกกินข้าวกินน้ำแล้วนะทุกคนมากินข้าวแล้วเนาะได้ก่อนเฮายังบนทางกินข้าวเฮาได้จักเป๋ามาเบิ้งกันทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้ายี่แปดกอนเฮาบวกกินข้าวเฮาได้แปดเป๋าทุกคนเลยเอ้ยโปรยง่ายๆเนาะแปดเป๋าเอามือคิดว่าเฮาจะมากินเขายูทูบอันนี้หูเนาะแต่ว่า ตรงเผากระมูอเข่าตรงพุดเข้าจะนี่เขาบุกินข้าวยู่ตุกเนาะพุ่นกินข้าวบ่อนเอาพุดเข้านะทุกคนไปเลยไปเบิร์นกันเลยเนาะบรรยากาศตอนกินข้าวเป็นยังไงเนาะนี่มือมาเนี่คิดว่าทีมากินข้าวอยู่นี่ฮูาแต่ว่าสุดท้ายมาบุกินอยู่นี่เนาะมือสได้ไปอีกพุฟนอีก้ในทุกคนกินข้าวบรรยากาศตอนนี้แหละบรรยากาศกินข้าวกันประมาณนี้ทุกคนนะอมือคิดว่ากินยูทธ์พุ่นเนาะมือไปพุ้นทีแต่มันโบมีนเนาะ ข้าเจ้าอันที่คลองของสุภาพกับม uh, ูมันโดนหุกเข้าเขากินตามเอาขุดห้อดิ้วใส่เขากินเข้าอยู่ท่นนะทุกคนในทุกคนกินข้าวบรรยากาศตอนนี้แหละบรรยากาศกินข้าวก็ประมาณนี้ทุกคนน่ะนะมือคิดแบบกินยูทูบบุญเนาะมือแบบไอโฟนจีเทามันโบเมนเนาะข้าเจ้าอันที่คลองของสุภาพกับมูมัน ต้นหุ้เข okay, so ้าเขากินตามเอาุดหอด่เขากินขาอยู่ท่นนะทุนเนข้าวเครื่องี้ยอ่าไก่สงตัวนะทกผู้เฮ้ากฮ้ยเฮ้ยกินยเ้เ เออไปซัพพรีมามาร์บนึง ส้มกินข้าวก่ันตอนนี้ก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเออทำเนี่เป็นยังมึงกินข้าวอยู่นี่เป็นยีดคล้องอ่ะเด้อถ้ากินอยู่นี่ข้าวไม่ได้หลายนี่ก็พูเลยแหละก็จะประมาณนั้นนั่นแหละถ้ามากินอยู่นี่ข้าวจะไม่ได้ไหลนะพระกำตักเด่นนี่มากินข้าวนะทุกคนมือบูฮงห้ากูฮงวัอนี้ คคตอนนี้กะทังบแล้วมาทั้งแล้วใช่ไหมแต่ว่าหกมงกับเราทุกคนผมหมดมือหกเข้าได้ประมาณสองกคนสิบสี่เป่าทุกคนสามสิบสามสิบสี่สิบสี่เป่าทุกคนเอา เขาแบ่งกันเนาะแบ่งกันพลเล็กพลน้อยพลคือเป่าว่เขาแบ่งกันไปเอาหุดแล้วเปย์ไปเป็นมันกับเพื่อนเนาะแล้วก็ไปส่งเพื่อนอยู่เจ้าของทุกคนคือเผ่าคาเฮาเนาะอาคาเฮามีแิ่ไปซอยแล้วค่ะนาทีแบ่งมีแต่เจ้าของแบ่งเนาะอันนี้โบแมนเนาะหุดเข้าแล้วเขาแบ่งแบ่งไปแบ่งมั่นเงิน ไปส่งเพืมม่อเนเจ้าของพวกแหละแบ่งกันเราน่าจะมีขึ้นเป่าเนาะเราเป่าเท่าน,น่าจะบ่เพนทุกคนรารเริ่งถ้าเดินกัาหนตอนนี้นสี่โมงไปแล้ว สามหดเนี่กับสปิที่สำเนียาทุกคนไผ่เบิ้งคิดนี่อย่าลืมโก้ไหลโก้แส่โก้ติดตามส่องอ่ะเมือ่อ่ะไข่เนาะ